นะครับขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันนี้นะครับพามาไลฟ์สดนะครับดูรถกระบะกันนะครับเป็น Revo นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 NT นะครับเป็นรถตอนเดียวใส่ตู้ทึบนะครับเป็นรถตอนเดียวใส่ตู้ทึบนะครับเป็นรถปี 2020 นะครับรถปี 2020 นะนี่นะฮะ ขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะฮะบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดนะครับนะผ่อนอยู่นะครับอยากเปลี่ยนคันใหม่เอามา turn ได้นะครับหรือว่าเบื่อคันเก่าแล้วนะฮะอยากจะเปลี่ยนคันใหม่นะครับ ก็เอามาขาย turn ได้นะครับเรารับซื้อรับ turn นะครับ นะใครอยากได้รถใหม่ๆนะครับสวยๆสภาพดีลองมาดูที่เราก่อนนะครับ เรามาดูรถกันดีกว่านะครับคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้า Revo 2.4 Entry นะครับด้านหน้านะได้โฉมหน้าใหม่แบบนี้เลยนะครับโฉมหน้าใหม่แบบนี้นะครับโฉมนี้เกิดในปี 2020 นะครับปัจจุบันก็ยังเป็นหน้าตาแบบนี้อยู่นะครับตัวรถสีขาวนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับไฟหน้าใส่ปิ๊งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับครบๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ด้านหน้านี่ใส่แม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่แม็กให้เรียบร้อยนะฮะเป็นก้านแบบนี้นะครับสีออกเทาเข้มๆนะสวยนะครับเทาเข้มๆนะพร้อมกับยางใหม่นะครับนี่สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้มนะครับแล้วก็ด้านบนนะหูกระจกเป็นสีดำแบบนี้นะครับมีกันสาดน้ำฝนให้นะฮะตู้หลังคา สวยๆเลยนะครับตู้หลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะนี่กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ กันรอยนะเป็นโครเมียมนะครับมือจับสีดำแบบนี้นะครับ นะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับรุ่นนี้นี่แปะด้านท้ายแบบนี้ครับสติ๊กเกอร์ Z Edition แบบนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะเปลี่ยนดีไซน์นะครับของสติ๊กเกอร์นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่เรามาดู ล้อ นะฮะอันนี้ก็เป็นล้อกระทะผ่านะครับ สีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะครับรัดด้วยยาง XCD นะครับ นะมาตรฐานนะครับรถบรรทุกนั่นเองนะครับ ไปดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ นี่นะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะเพจชัดเจนนะครับไฮลักซ์รีโว่นะครับ นี่นะนี่ให้ดูด้านท้ายนะครับตู้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับสวยงามนะครับแบบนี้ดูช่วงล่างกันหน่อยดูช่วงล่างนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับนี่นะปลายท่อ สวยๆแบบนี้เลยนี่สำนักไหนนะครับนี่แปะไว้แบบนี้ นะ ที่แบ็กสปีดนะครับ นะ ช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ นี่นะฮะ นะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเรียบร้อยนะ ก็รถวิ่งงานนะครับ ทั่วไปนะส่งสินค้านะครับต่างๆ สะดวกนะครับ กับเครื่องยนต์ 2.4 ก็กำลังดีนะไม่ได้กินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวขอเปิด ดูภายในกันนะครับดูภายในกันในส่วนภายในนะครับนี่นะดูบานประตูกันก่อนนะครับบานประตูสีดำแบบนี้นะครับ นะกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เบาะนะครับนี่เบาะ เป็นหนังเทียมแบบนี้นะครับสีดำนะสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะ สวยๆสะอาดสะอาดใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะปี 2020 นะครับ เรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยเป็นแบบยางนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะครับ มีแอร์แบ็กให้นะฮะในส่วนของด้านหน้านะครับคู่หน้านะฮะ เดี๋ยวเราดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะคันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะฮะนี่นะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับคันนี้วิ่งอยู่ 100,000 ถ้วนๆนะครับ 100,000 ถ้วนๆนะเศษนิดหน่อยนะฮะ บริเวณคอนโซลกลางนะครับมีหน้าจอมาให้แบบนี้นะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะขึ้นมาแล้วโตโยต้านะครับ ก็ เชื่อมต่อนะครับสะดวกนะครับ นี่นะฮะด้านในนะครับสวยๆแบบนี้หลังคานะ ขาวสะอาดแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านบนนะฮะ โอเคนะครับสำหรับด้านใน เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับไปครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงห้องเครื่องกันนะครับนะอันนี้ก็สวยๆเลยนะครับกับเครื่องยนต์นะ 2,400 ซีซีนะครับ นะ 2,400 ซีซีนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะฮะ รถอายุแค่2ปีเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆอยู่เลยนะครับ นะน่าใช้งานนะครับ นี่นะฮะภายในนะครับสวยๆนะครับฝากระโปรงนะสวยๆแบบนี้นะครับทางร้านก็มีรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะฮะ นาน1ปีนะครับหรือวิ่งระยะทาง 20,000 กิโลเมตรนะครับ นะสนใจก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับสวยๆ สภาพดีแบบนี้เลยนะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 Entry นะเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับใส่ตู้ทึบนะ ปี 2020 นะครับกับราคา 439,000 บาทครับ 139,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 กว่าบาทที่ 6 ปีนะครับ 72 งวดนั่นเองนะครับ นะใครที่สนใจนะก็โทรหาผมนะครับ 0982822435 นะครับ 0982822435 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ จะมาไลฟ์สดเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ